ให้รางวัลตัวเองหน่อย
ครับ สดมาถึงหมายแรกเลยนะนี่
เบาๆ
ครับเต่าเสือนะครับโดยฝีมือพี่ตั้มนะครับ ว่าไงไต่มีอะไรจะพูดหน่อย
ตายเป็นไงตาย
จงตั้งใจเมาไม่ต้องทำงาน
เอ้ย นี่ครับสีสวยเลย ว่าไงไต่
ไม่ต้องมึงไม่ต้องถึงมือลูกพี่
นะครับ นี่กัปตันตกเองเลยกัปตัน
เฮ้ยตัวเล็กๆให้ลูกน้องตก
การสั่งสเตย์ลาวก็ปลาลาว
เดี๋ยวใจเย็นครับ
กิโลตาย
ตัวนี้2 โลกับ3 โลแล้ว
นอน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 
เปอร์อยู่ไหนกิปเปอร์
ไม่ต้องละเอาปลาเอามือขี้ก็ได้ไต่อะ
มือแย่ไป
มือแย่ครับเลย ตำนาน
2 โล2 โล 6 2 โล
2 โลนะ
7
เดี๋ยวนี้เป็นพ่อค้าแล้วแม่นนะ
พ่อค้าแม่น
2 โล
แม่นนะ
6 2 โล 7ไม่รู้กินตังเลย3
3 โล 2เอ้า
โลฝ่าเนี่ยตัวนี้กินตังไม่
ธรรมดามากครับ
เฮ้ยเอาใหม่ดิอะไรนะคุณอะไร
ฮะ มันธรรมดา
โอเค
มีโดนซื้อตัวแล้วด้วยเนี่ยตัวเนี้ย อะไรวะแพ้ป่ะ
ยกเลย โอ้ย จับเยอะเลย จับเยอะแล้วยกมา
ว้าว
วิดีโอ
นี่ครับคุณสลาดครับ
ตายไหมตัวนี้ลำเล็ก
ใส่น้ำมึงระวังตัวไว้
อันนี้มึงฝุ่น
ครับนี่ครับคุณสลาดนะ
ตัวที่เท่าไหร่วะ ตัวที่6ใช่ไหม
ตัวที่6แต่เราปล่อยนะตัวนี้เราปล่อย เพราะว่าเราไม่ได้ไซส์ใช่ไหมซอ
ครับ
อ่ะนี่นะ
นี่ออฟครับไตออฟ ไตออฟครับ ขาวเว้ย
โค้ดมาดู
โค้ด
เยี่ยม
เสียมสวยสวย วับ
นี่ทำอะไรอ่ะถ่ายรูปแล้ว
เออ ถ่ายอยู่ถ่ายวิดีโออยู่ นี่นะครับ หัวเสียมครับเข้าฝั่งแล้วนะครับเช้าเย็นกลับนะครับ